แมตช์นี้น่าจะเป็นแมตช์ที่มีความหมายนะครับทั้งสองทีมยังไม่เคยชนะใครนะครับ จะต้องมีหนึ่งทีมที่ได้ชัยชนะในวันนี้ครับ
เอาละครับตอนนี้ปอโต้กับบิ๊กบอสอยู่ที่บอลครับเตรียมตัวที่จะ jump ball แล้วเริ่มต้นขึ้นครับแมตช์สุดท้ายของ วาย บี แอล เกมที่หกแล้วเข้ามือต้องตอสเลยตอสขึ้นซ้ายไม่ลงครับบิ๊กบอสขึ้นอีกทีสองแต้มแรกเร็วของแบงคอกสตอร์มาแล้วครับ
โอ้โห ยาวมากครับ ยาวจริงๆครับ เอ่อเหมือนจะมีการชูตผิดฝั่งนะครับ
โอ้โหแล้วน่าจะเป็นการชูตผิดฝั่งของบิ๊กบอสครับ
อ่า
บอยเพิ่มแต้มให้กับบอลเลอร์เฉยเลยครับ แล้ว โอ้โหไม่ค่อยเห็นกันบ่อยๆครับ
เดี๋ยวนะครับน้องๆอาจจะสับสนครับ
มากันที่
เรียนรู้กันไปครับ
บิ๊กบอสครับเข้าไปข้างในแล้วขึ้นสองคะแนนไปครับบิ๊กบอสครับ
ขอแก้ตัวหน่อย โอ้โห
แล้วบอลของบอลเลอร์สบ้างครับกลับมาที่พีมพีมขึ้นสองคะแนนสวยงามครับ
โก เอาบ้างครับไม่ยอมครับ
สี่ต่อสองคะแนนครับ โมกพาบอลหนีมากินตัวมาสามโคสามสี่แล้วสุดท้ายบอลมันเป็น turnover ครับโมชิเก็บบอลไว้ได้กิโลเมโล พาบอลขึ้นมาด้วยกระโมกกิโลเรียกฟาวได้ครับแล้วไม่ทันครับ
เป็นฟาวล์ก่อนนะครับ บอลของบอลเลอร์ครับจะเปิดเข้ามา มาที่ปอโต้ครับ มาที่น้องพีม คราวนี้โอ้โหคราวนี้เรียกฟาวล์ได้ครับจะเป็นลูกโทษสองลูกครับ อ่าครับทีนี้ลงไปครับ
โมชิว่าไงครับลุยขึ้นมาโมชิโอ้โหเอาตัวรอดได้ดีแล้วสุดท้ายปาดออกมาให้กิโลเมโลกิโลเมโล float ด้วยขวาแล้วแลกฟาวล์
เอาครับลูกโทษลูกแรกของกิโลเมโล ลงไปครับ ลูกที่สองก็ลงครับโอ้โหเก็บสองลูกเลยนะครับ
แมตช์นี้จะรู้กันไปเลยครับว่าใครจะเก็บชัยชนะนัดแรกไปได้ครับ บอลของบอลเลอร์สบางกิโลยิงสามฝ่าเข้าไปเลยแล้วโอ้โหสวยครับกิโล
โอ้โห
สามคะแนนลูกนี้ครับฝ่าบล็อกไปเลยครับ พิมพ์ว่าไงขึ้นแล้วสุดท้ายเป็นบิ๊กบอสครับ บิ๊กบอสมีตอสอยู่ข้างหน้าครับตอสโล่งๆเลยแต่ตอสต้องมาเจอกับปอโต้ตอส stop ยิงดีกว่าสองคะแนนสวยงามครับตอส กิโลว่าไงครับ cross ลูกนี้ ยังพาออกไปแล้ว float ลูกนี้ก็ยังได้อีกครับกิโลเมโล สิบสองต่อสี่คะแนนครับ
ฟอร์มดีมากครับกิโลเมโลครึ่งนี้เอา
เอาบิ๊กบอส แล้วกิโลลงโทษได้สำเร็จครับ
ได้อีกลูกโอ้โห เล่นมาที่กิโลเมโลอีกแล้วครับ มาที่พีม แหวกเข้ามาลูกนี้โอ้โห ลูกบอส rebound ได้สวนกลับมาครับของสตรอม น้อง โอ้โหลงไปครับ
ปาดออกมาให้พิมพ์พิมพ์วางยังไม่ได้ครับ แล้วเป็นโมกครับเอาบอลมาได้แล้วตอนโล่งๆเลยครับตอนยังไงครับสต็อปยิงง่ายๆแล้วลงไปครับ
โอ้
สองคะแนนของเจ้าตอสครับมาแล้วที่แปดต่อสิบหกคะแนนครับ air ball แล้วสุดท้ายโมก
ได้สวนกลับอีกแล้วครับสตรอมมาที่น้องต๊อด
ตอสขึ้นได้สวยครับ
เอาอีกแล้วครับ ภาพซ้ำเลยครับฉายภาพซ้ำเลยครับตามมาเป็นสิบต่อหก
โอ้โห
สิบหกครับ
ทีมเล่นกับโมชิโมชิไขว้มาสวยมากให้ปอโต้ขึ้นแต่โดนบล็อกเต็มๆโดยบิ๊กบอสครับและกิโลให้ไปที่ทีมแต่ยังไม่ได้ปอโต้
โอ้โห บล็อก
rebound บอลมาได้ปอโต้ขึ้นได้ฟาวล์แล้วเป็น and one ลงไปครับ
ลูกโทษลูกและ ขอขอไปครับลูกโทษ and one ยิงไม่ลงครับแต่ว่าสามลงไปได้ครับ
จอแดนเรียกแผนสี่ครับ ตอนจบว่าไงคืนกลับไปที่จอแดนจอแดนเรียกแอร์บัสมาสกรีนแล้วสวนไปทางด้านขวาจอแดนสามคะแน
โอ้โห
น โอ้โหลูกนี้ครับ
มั่นใจมากๆครับ
ลูกซ้อมครับจอแดนเรียกเพื่อนมาสกรีนสวนทางไปทางขวาแล้วไอดีจะลุยไปเองออกมาที่ตอนจบ ตอนจบมีตีโต้ไปแย่งมาจากมือครับสุดท้ายกระดอนมาที่จอแดนจอแดนขึ้นแล้วได้ฟาวล์
ลูกที่สองลงไปครับน้องจอแดน มาที่โอกา
โอกาลองสามคะแนนไกลมันไม่ตรงครับสุดท้ายบอลอยู่ที่ตีโต้ตีโต้ว่าไงตีโต้ขึ้นขวาลูกนี้สวยครับตีโต้โอ้โห สามนาทีกับอีกยี่สิบสามวินาทีครับก่อนจะจบใน quarter ที่หนึ่งครับออกไปให้กอบัวกอบัว pump fake หนึ่งทีให้เติมเต็ม สวยงามครับระยะกลางของเติมเต็มครับ
ไงครับจะแหวกเข้าไปไหม เอาครับวันนี้ลองหนึ่งทีแล้ว เรียกฟาวได้ครับบอลเลอร์ มาดูลูกที่สองเก็บลงไปได้ครับ
โอกาสของบอลเลอร์ครับจอแดนฝากไว้ที่แดนเต้ก่อนแล้ว ไอ ดี สามคะแนนจาก corner ลงไปครับ
โอ้โห
สามคะแนนของ ไอ ดี ครับวันนี้บอลเลอร์สมาจริงๆครับลูกสาม และมาดูจังหวะนี้ของบอลเลอร์สบ้างครับ play นี้จอแดนออกไปให้ ไอ ดี ไอ ดี ตบกลับมาให้จอแดนลองสามสวนเข้าไปเลยจอแด
วันนี้แม่นมากๆครับน้องจอแดนแม่นมากๆ
น ลูกที่สองของจอแดนเข้าไปแล้วครับสามคะแนนแล้วขอคืนบ้างสำหรับโอ้โหเติมเต็ม
โอ้โห ไม่ยอมครับ ไม่ยอมเหมือนกันครับเติมเต็ม
แล้วเป็นบอลของสตรอมครับส่งบอลเข้ามาโดยโอกะ ฝากไว้ก่อนที่ตีโต้ครับตีโต้นี่เป็นคนถือบอลและบัญชาเกมของสตรอมอย่างเต็มที่เลยครับแล้วโอกาสสามคะแนนสวนขึ้นมาครับ โอ้ย ยี่สิบต่อสามสิบเอ็ดคะแนนครับสตรอม
มาแล้วครับโมเมนตัมเริ่มมาแล้วฮะสตรอม
โอ้โหเกมแห่งสามคะแนนครับ มาที่กิโล floater ระยะกลางลูกนี้ลงไปสวยงามครับโอ้โหวันนี้กิโลร้อนแรงจริงๆครับ โมกเจอกับอิคิครับเรียก เพื่อนมาสกรีนแต่ว่าฝากไปก่อนที่เติมเต็มให้ไปที่สแลมดังไถเข้าไปสแลมดังโอ้โหโดนบล็อกเต็มๆแล้วบิ๊กบอสยังเก็บไว้ได้ครับสองคะแนนของ Bangkok Storm ครับที่ยี่สิบสองต่อสามสิบสามคะแนน ปัญหาของพวกเขาก็ยังเป็น turnover ครับ Bangkok Storm แต่มารอบนี้ต้องเก็บให้ได้เทียร่าสามคะแนนไม่ลงครับสุดท้ายเป็นบิ๊กบอสปั๊มหนึ่งทีแล้ว ได้น่าจะได้แค่สองแต้มครับ แต่บอลมันหลุดมือสุดท้ายออกไปให้เทียร่าสามคะแนนโอ้โห มันบอลมันออกมาครับ แล้วเอาโมกันเก็บบอลได้ดีแล้วลงโทษได้เลยครับโอ้โห
แต่สั้นไปเล็กน้อยครับ ยัง rebound ได้ครับ ออกมาข้างนอกครับตอนนี้บอลเลอร์สลองอีกโอ้โห
Bang bang
โมชินะครับ สามแต้มของโมชินะฮะ เอาละครับเสียบอลไป
Fast break ของ Bangkok Storm ครับที่ปรินปรินลุยขึ้นมาเองยิงโอ้โหไม่ลงครับแต่เป็นบิ๊กบอส rebound ได้แล้วเก็บสองคะแนนคืนไปครับบิ๊กบอสยี่สิบแปดต่อสามสิบหกคะแนนครับช่องว่างแปดคะแนน
เอาแล้วครับเป็นน้องตีโต้ครับ ถือว่าคล่องมากครับ เอามาที่โอกะ
โอ้โห
โหลดโอ้โห
วางลงไปได้ยังไงครับโอก้าลูกนี้
ไอดีกลับมาให้ที่จอแดน หยอดเข้ามาข้างในจังหวะนี้พลิกมาและ โอ้โหสวยมากครับ
โอ้โห
จังหวะนี้น้องปอโต้
ฟอโต้ spin move ลูกนี้เหลือร้ายจริงๆครับแล้วเก็บสองคะแนนให้บอลเลอร์สไปนำที่สามสิบแปดต่อสามสิบสองคะแนน
จอแดนครับเปิดเข้ามาให้ไอดีลองนี้ โอ้สั้นไปเล็กน้อยครับปอโต้ยัง rebound ไว้ได้ เป็นฟาวล์อีกแล้วนะครับ มาดูลูกโทษลูกแรกครับ โอ้ลงไปนะฮะน้องปอโต้ แหมไม่ลงครับเป็นทางสตรอมครับ จะได้สวนกลับมาจังหวะนี้ เอามาที่น้องต๊อดน้องต๊อด เป็นฟาวล์นะฮะสตรอมครับจะได้ยิงลูกโทษครับ ลูกที่สองก็ยังไม่ได้ครับแต่เป็นโอกาเอ้า เมื่อกี้ที่ไปกระซิบนี่คือเรียกคุยแผนกันไว้หรือเปล่าฮะว่าจะให้เป็นแบบนี้จอร์แดนพาบอลขึ้นมา ไม่เสียเวลาครับไอดี เข้ามาข้างใน กลับออกมาครับให้จอร์แดนเอาล็อกสามจังหวะนี้โอ้โห
โอ้จอแด
โอ้โหฮอตจริงๆครับวันนี้จอร์แดน
น สุดท้ายตอนขึ้นมาโฟลูกนี้ไม่ถึง พอว่าไงพอเก็บบอลไว้ได้ออกมาก่อนที่บีมโอกะเรียกอยู่แล้วบีมเลือกขอเล่นเองแล้วสวยครับ เอาละครับสูตรเข้าไปเป็นแผงเลยครับทางด้านของซอมบีมขึ้นเลนซ้ายไม่ลงแต่ตีโต้สองคะแนนลงไปครับเอาแล้ว
บอลเลอร์ยังได้บุกต่อครับ เอาครับ
เข้ามาที่ปอโต้ด้วยกับพอปอโต้กระทุ้งจนโอ้โหถึงใต้แป้นแล้วครับ
โอ้โห
บูคออย่างต่อเนื่องครับบอลเลอร์สดุจริงๆครับแล้วเวลามันเหลือแค่สิบเก้านาที ปอโต้ and one ลงไปครับ ก่อนจบ quarter ที่สองครับโอ้ สามสิบแปดต่อสี่สิบหกคะแนนบวกอีกหนึ่ง extra point ของปอโต้ครับ
มาดูลูกแถมครับ ของปอโต้ โอ้โหแม่นมากนะฮะจุดโทษแม่นมากครับปอโต้
เปิดมาที่ปลินเลยปลิน float ลูกนี้ไม่ลงแต่ปลินยังเก็บบอลไว้ได้ ออกมาข้างนอกแล้วโดน steal มาได้แล้วกิโลเมโลครับกิโลขึ้นด้วยซ้ายเจอกอบัวแล้วได้ฟาวล์
ลูกโทษลูกที่สองครับของคิโลเมโล มาครับลงไปครับลูกที่สอง
เติมเต็มออกกลับไปที่ปลิน ตอนนี้มีอีกทีมีปักโอ้โหแต่ปลินออกมาได้สวยแล้ว float ลูกนี้ลงลงไปครับ โอ้โห ข้างในเหมือนจะตันแล้วแต่ปลินยังหาพื้นที่ได้ดีครับ วนออกไปแล้วกลับเข้ามาใต้แป้น float ลูกนี้ครับสองแต้มของซอม
ดอนเต้เอายังเก็บบอลไว้ได้ครับโพสโพสเข้ามาจังหวะนี้ออกมาที่ ตอนนี้โอ้ล็อกเข้ามาข้างใน ได้ฟาวไปก่อนครับ กิโลเมโลจะได้จุดโทษอีกครับสองลูก
Slam dunk นัวกันอยู่ข้างในออกมาข้างนอกที่ปริ้นให้ที่เติมเต็มยังไม่ยิงเติมเต็มเลือกไปเองดีกว่าแล้ว float ขวาลูกนี้มันเลยไปอีกแต่โหบิ๊กบอสยาวจริงๆแล้วขึ้นไปสองคะแนนครับ
เอาละครับสตรอมเริ่มไล่ขึ้นมาแล้วครับ
ดานเต้ระยะกลางมันไม่ลงครับสุดท้ายโอ้โห slam dunk แหม slam dunk rebound ได้ดีจริงๆครับแล้วเติมเต็มขึ้นมาสองคะแนนเร็วลูกนี้เรียบร้อย
rebound ได้
แหมบอลมันไม่เชื่องมือแต่สุดท้ายเจ้าตัวไปเก็บมาได้กิโลมุดไปอีกทีหนึ่ง floater ขวาแล้วโดนบล็อกเต็มๆโดยบิ๊กบอสยังไงสุดท้ายเป็นบอลของบิ๊กบอสแล้วโล่งๆเติมเต็มโล่งๆวางขวาลงไป ก่อนจะหมดห้านาทีแรกของ quarter สามครับ
ต้องเก็บให้ได้นะครับกิโลเมโลเพื่อกลับมานำให้ห่างขึ้นแล้วจังหวะนี้แอร์บัส
เรียบร้อยครับ ห่างไปที่ห้าสิบเอ็ดต่อสี่สิบหกครับแต่สตอมยังไม่ยอมเหลือห้าวินาทีปรินว่าไงห้าวินาทีขึ้นขวาแล้วได้ฟาวล์
โอ้โหนี่น่าจะเป็นการที่เอ่อสตรอมไล่มาคะแนนใกล้เคียงกับบอลเลอร์ที่สุดแล้วครับในเกมนี้เพราะว่าโดนนำ มาประมาณสิบแต้มอยู่ตลอดเลยนะฮะ มาดูลูกที่สองของน้องปริน โอเคครับ เก็บลงไปได้ครับลูกที่สองแล้วจะเป็นการเปลี่ยนเซตพอดีครับ
จบ จบเซตนี้ไปด้วยสกอร์ สี่สิบเจ็ดต่อห้าสิบเอ็ด คะแนนครับระยะห่าง สี่ คะแนน โอ้โหแต่บอลเลอร์ครับมีพีมีปอโต้ครับ twin tower สองคนลงมาครับ มีโมชิมีไอดีแล้วก็มีกวินครับโอ้โหบอลเลอร์เซตนี้ก็น่าสนใจครับอ่าและไอดีจะเปิดเซต ฝากไว้ที่โมชิก่อนครับ ทีมเล่นกับปอโต้โอ้โหมันหนาจริงๆครับปอโต้ข้างใน กลับมาว่ากันต่อครับในช่วงห้านาทีสุดท้ายของ quarter ที่สามครับไอเดียจะเปิดด้วยสามคะแนนเลยมันไม่ลงแต่พิมพ์ rebound ได้พิมพ์ขึ้นอีกทีเรียบร้อยครับสองคะแนนของบอลเลอร์ส
มาที่น้องโมก น้องโมกไถขึ้นมาครับพาบอลขึ้นมาเองจังหวะนี้มาที่กอล์ฟ มาที่เทียร่าและโอ้โหลงไปครับจังหวะนี้ ไหลขึ้นมาเรื่อยๆครับสตรอม ตอนนี้บอลอยู่ที่บอลเลอร์สครับ เอาจังหวะนี้ลองยิงดูแต่ไม่ลงครับพรีมยัง rebound ได้และ ได้ second chance point ไปครับ จะเล่นต่อสวนกลับขึ้นมาและพีม coast to coast และโอ้โหปอโต้จะ พลิกขึ้นมาลองยิงดูครับ แต่ได้ฟาวล์ก่อนนะฮะ โอ้โหลูกที่สองก็ไม่ได้ครับแต่พีมยัง rebound และโอ้โหได้ยังได้ second chance point อีกครับ เอาครับ เล่นต่อจังหวะนี้เป็น น้องพีมครับยัง rebound ได้แล้วก็เก็บลงไปครับเป็นแต้มของ Ballers เพื่อนนิดนึงครับเลยเสีย offensive foul ไปแล้วจังหวะนี้ ปอโต้ครับหมุนเข้ามาและ ยิงลงไป
บอลของบอลเลอร์ครับปอโต้กระทุ้งขึ้นมาแล้วก็โดดยิงโอ้โหสองคะแนนของปอโต้ลูกนี้ครับ แต่เป็นกรีนเก็บบอลมาได้ให้ที่ไอดีไอดีให้ข้างในที่ปอโต้ปอโต้ส่งให้ พีมแล้วบอลสุดท้ายกลับมาที่ปอโต้แล้วขึ้นยิงลูกนี้ลงไปครับโอ้โหปอโต้ ลานรัวๆครับ โมกเอาขึ้นมาแล้วปอโต้ steal มาได้อีกครับปอโต้โล่งๆคนเดียวว่าไงครับขึ้นขวาไม่เหลือครับปอโต้ หกสิบเก้าต่อสี่สิบเก้าคะแนนครับ
Quarter นี้ สุดยอดจริงๆครับน้องปอโต้ เห็นโอกาสครับ ส่งบอลยาวมาจังหวะนี้ให้น้องตอด น้องตอดออกมาทางขวาและกลับมาครับกลับมาตรงกลางให้น้องตอดและจังหวะนี้โอ้โห
โอ้สองคะแนนจากน้องตอสครับยิงฝ่าบล็อกทีมกับปอโต้ไปเลยครับโอ้โห อ่าแล้วครับมาดูเกมของบอลเลอร์สบ้างโมชิให้ไปที่ปอโต้ยัง spin หมุนโอ้โหยิง
นี่เป็น
สองคะแนนของปอโต้ครับ
เป็น signature move ของเขาเลยนะครับ มาดูกันต่อครับใน quarter สุดท้าย น้องปรินครับ มาที่ โอ้โหจังหวะนี้ครับ เอาละครับสตอม ยังไงครับจังหวะนี้ออกมาที่ตีโต้ โอ้โห ลงไปด้วยนะครับสามแต้มจากน้องตีโต้ ยังมีหวังครับยังมีเวลาอีกเก้านาทีครับในการ จะตีตื้นขึ้นมาครับและจอแดนจังหวะนี้โอ้โห เรียกฟาวล์ได้นะครับ ลูกแรกไม่ลงนะครับ แต่ลูกที่สอง แหมเก็บลงไปครับจอแดน จอแดนครับมองหาเพื่อนแล้วยังไงครับเข้าไปเองหรือเปล่าและลองยิงลูกนี้ดูโอ้โหลงด้วยครับ
สองคะแนนของ Bangkok Ballers ครับจอแดนโดยกับกอบัวมีตีโต้มาช่วยชะลอแล้วจอแดนปล่อยบอลขวาลูกนี้ไม่ลงแล้วดานเต้เก็บ rebound ได้ขึ้นอีกทีไม่ลงอีกดานเต้ได้ฟาวล์
อ่าแต่ลูกที่สองเก็บลงไปครับ
ตีโต้ไหลบอลมาให้น้องปรินครับแต่ ปรินรีบ จับบอลเลยครับ ปรินเข้ามาข้างในคนมันตันไปหมดสุดท้ายกอบัวสองคะแนนสวยงามครับ ระยะกลางของกอบัวครับ แล้ว press สูงเลยครับปริน มีแอร์บัสมาช่วยสกรีน จอแดนพาลุยทางเลนขวาแล้ว floater ขวาลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้จอแดนวันนี้มาจริงๆครับ จอแดนจ้องอยู่หน้ากรอบสามคะแนนแล้วโดนบล็อกเต็มๆโดยตีโต้สุดท้ายบอลยังอยู่ที่บอลเลอร์ครับของแอร์บัสแอร์บัสขึ้นระยะกลางลูกนี้เรียบร้อยครับ
อ่า นะครับตอนจบ มาที่ corner และจังหวะนี้โอ้โหไม่ลงครับดันเต้ rebound ได้ เรียกฟาวได้นะครับ ลูกที่สองเก็บลงไปครับดันเต้
ปิ่นพาอ้อมจากซ้ายไปขวาแล้วขึ้นลูกนี้ไม่ได้แต่สุดท้ายเข้ามือของสแลมดังเรียบร้อยครับสองคะแนน หกสิบต่อแปดสิบคะแนนครับสแลมดัง แล้วอีกสิบประมาณสิบสองวินาทีสุดท้ายครับ ดึงไว้ก่อนครับจอแดนก่อนจะหมดช่วงห้านาทีครับ จอแดน
ต้องรีบเล่นนะครับ
จอแดนหนึ่งสองวางด้วยขวาลงไปครับโอ้ แล้วหมดเวลาในช่วงห้านาทีแรกเลยครับ โมกพาบอกไปที่ปริน ปรินเล่นที่โอกะลูกนี้ชิงแป้นง่ายๆลงไปครับสองคะแนนของสตอม กลับไปให้โมชิสามคะแนนของโมชิไม่ได้ครับแล้วเป็นบิ๊กบอสถึงบอลก่อนให้ไปที่ปรินปรินโดนชะลอโดยสองคนแต่โอ้โหให้ฉลาดมากครับปรินแล้วโมกได้ฟาวล์
ใส่ห่วงลงไปครับ free throw ลูกแรกของโม ลูกที่สองก็ลงครับเก็บลงไปทั้งคู่เลยครับโม
กิโลว่าไงครับข้างในมีพีมดวลกับบิ๊กบอสอยู่ครับโมชิ โมชิเลือกที่จะหมุนมาแล้ววางด้วยซ้ายลงไปเองครับเรียบร้อยครับ
บิ๊กบอสจังหวะนี้มาที่ corner และโอกะ ยังไม่ได้ครับ บิ๊กบอสยังเก็บ second chance point ได้ครับ โมเข้ามาข้างในจะเล่นเองไหมจังหวะนี้โอ้โห เห็นน้องพีมจะบล็อกไว้ได้ครับ เอาแต่ไม่รู้กันครับจังหวะนี้กับปอโต้ เอาสตรอมยังแย่งบอลกลับมาได้แล้ว เอา ไม่รู้กันครับ น้องกวิน โอ้โห เป็นฟาวล์นะครับ เก็บลงไปครับลูกที่สอง น้องกวิน
แล้วบอลเลอร์ยังคง full court อย่างต่อเนื่องแล้วนั่นแหละครับเสียไปแล้วกิโลเบโลวางขวาลงไปเรียบร้อย โอ้โห อยู่ที่โอกะ โอกะไปที่ปรินปรินตัดหลังปอโต้มาสวยครับ วางด้วยเลนขวาเรียบร้อยครับโอ้โห
ครับมาต่อในสองทีสุดท้ายครับของ quarter ที่สี่ โอ้โหปอโต้ครับเก็บลงไป แต่จอแดนยัง rebound ไว้ได้ครับและ แหมยัง rebound โอ้โหมีบล็อกเลยครับ บิ๊กบอส แย่งกัน rebound ยังไงครับออกมาที่จอแดนล็อกสาม โอ้โห
เรียบร้อยครับจอแดน แบงแบงสามคะแนนของจอแดนสี่ลูกเข้าไปแล้วครับเอาแล้วโอ้โหจะโดน intercept อีกครับแล้วโล่งๆครับโมชิบิ๊กบอสมีบิ๊กบอสตามมาแล้วโมชิวางลงไปง่ายๆครับสองคะแนนของบอลเลอร์ส โอ้โห นี่ทีมที่ยังไม่ชนะใครจริงหรือเปล่าครับบอลเลอร์ออกมาอีกทีโดนตบ แล้วออกมาที่โมกสามคะแนนไกลเรียบร้อยครับโมก แล้วเหลือเวลาอีกห้าวินาทีสุดท้ายครับแล้วน่าจะปล่อยจบกับด้วยจังหวะนี้เลยครับ ปิดเกมไปด้วยลูกสองคะแนนของปรินลูกนี้ครับ Bangkok Storm ครับ เจ็ดสิบห้าครับ Bangkok Ballers เก้าสิบสี่ครับ โอ้โหแล้วนับหนึ่งแล้วครับ Bangkok Ballers นี่คือแมตช์ที่ปลดล็อก Ballers อย่างแท้จริงครับ ทำคะแนนไปถึงเก้าสิบสี่คะแนนครับ และเก็บชัยชนะแมตช์แรกของตัวเองไปครับ ส่วน Bangkok Storm ครับแมตช์นี้มีเกมระดับเจ็ดสิบห้าคะแนนก็จริงครับ แต่ยังต้องหาชัยชนะนัดแรกของตัวเองต่อไปครับ